สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพาทุกท่านมาอัปเดตอาการวัว2ตัวที่คอกนะคะ ที่เพิ่งเป็นไข้ขาแข็งแล้วก็มีอาการท้องเสียท้องร่วงด้วยนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้อง ขอชี้แจงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เนื่องจาก การทำคลิป ของทางช่องนะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการแจ้งเตือนเป็นการ ให้สาระความรู้ให้ทุกท่านที่เลี้ยงวัวได้ตระหนักได้ เฝ้าระวังนะคะ ไม่มีเจตนาที่จะทำให้ ท่านตื่นตระหนกในเรื่องของการระบาดของโรคนะคะ เพียงแค่มาแจ้งมาเตือนมา ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ให้ได้เตรียมตัวเฝ้าระวังว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับวัวเรา เราจะมีวิธีการรับมือยังไงนะคะ ก็เป็นการมาบอกมาแจ้งเตือนมา ให้ได้เตรียมรับมือนะคะ เพราะว่าถ้า เราไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อน พอมันเกิดพรึบพรับมาเรารับเตรียมไม่ทันเรารับมือไม่ทัน มันก็จะเกิดผลเสียตามมา ที่หลากหลายนะคะ เดี๋ยวมาดูอาการเจ้าตัวสีขาวนี้ก่อนนะคะ ตัวขาวนี้เป็นก่อนตัวสีแดงนะคะ ก็ฉีดยาหายเรียบร้อยนะคะ อาการปกตินะคะ จากที่ขาแบบแข็งๆเกร็งๆหน่อยก็เดินปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ฉีดยาไปแค่1เข็มนะคะฉีดยาไป2เข็มนะคะ ก็มีบูตาซิลแล้วก็ ออกซิคลีนนะคะ ตัวนี้ก็ฉีดไป2เข็มครั้งเดียวนะคะ ก็หายเป็นปกตินะคะ การฉีดยานะคะ ก็คือถ้าหายแล้วก็เราจะไม่ฉีดต่อนะคะ ก็ต้องสังเกตอาการวัวเราตลอดนะคะ ตัวไหนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องให้ความสำคัญแล้วก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ ตัวนี้ก็หายเรียบร้อยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่ เราฉีดยาเมื่อวานนะคะ ที่ทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ที่เป็นไข้ขาแข็งเนี่ยค่ะ ตัวนี้ยังอาการยังไม่ปกติดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็คือหลังจากฉีดยาก็ยังนอนไม่ลุกเลยนะคะ ฉีดยาไปเข็มหนึ่งนะคะ ตอนเช้านะคะ เป็นยาลดไข้นะคะ พอช่วงเย็นมาก็ อันนี้ก็เขาจะท้องเสียด้วยก็จะหนักหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ ท้องเสียด้วยหนักหน่อยก็ มีให้น้ำเกลือนะคะ มีให้น้ำเกลือเกลือแร่เราเนี่ยแหละนะคะ เกลือแร่ แก้ท้องเสียนะคะ แล้วก็กรอกไปนะคะ ประมาณ3ขวดก็ประมาณ 3-4 ลิตรนะคะกรอกครั้งละขวดนะคะ ก็ให้กินก็ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ลุกกินหญ้าเมื่อเช้าก็มีกินหญ้านะคะ มีกินหญ้ามีกินฟางปกติ กินน้ำปกติแล้วนะคะ แต่ว่ายังเพลียอยู่นะคะ แล้วเมื่อวานตอนเย็นก็ฉีดยาแก้ไข้ไปอีก1เข็ม แล้วก็ยาแก้ท้องเสียด้วยนะคะ แล้วก็ ออกซิคลีนไปด้วยนะคะ ก็เป็นเมื่อวานเป็นรวมเป็น2เข็มนะคะ2เข็มนะคะ แล้วก็มีให้เกลือแร่นะคะ ให้เกลือแร่ไป แต่ว่าเขาก็ยังมีอาการซึมๆอยู่นะคะ เพราะว่าบางตัวนะคะ ถ้าเขาได้รับเชื้อรุนแรง ถ้าเป็นไข้ขาแข็งปกติตัวนี้ก็น่าจะหายแล้วนะคะ แต่ทีนี้เขามีอาการ ท้องเสียร่วมด้วยนะคะ เนื่องจากกินมะม่วงเยอะนะคะ ถ่ายเหลวนะคะ ก็อาจจะเพลียนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าก็เดินลุกได้ปกติ ซึ่งเมื่อวานช่วงเช้าเนี่ยก็คือขาแทบลากเลยนะคะ ขาแทบลากเลยตอนนี้ก็ตาใสปกติ เกือบจะ 100% แล้วนะคะ ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าวัวกินฟางกินหญ้าแล้วก็ลุกเดินได้แล้วนะคะ ก็ข้อ วิธีการอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าวัวเป็นไข้ขาแข็งพยายามถ้าเขานอนซมอยู่กับที่เนี่ย พยายามอย่าให้เขานอนซมอย่างเดียวนะคะ เราควรที่จะมีการกระตุ้นให้เขา ลุกบ้างนะคะ ต่อให้ไม่เดินก็ตามให้ลุกบ้างนะคะ เพราะว่าพวกไข้ขาแข็งพวกนี้นะคะ เชื้อพวกนี้มันจะไปทำเขาเรียกว่ามันเหมือนคนเรา ป่วยเป็นไข้หวัดนี่แหละค่ะ ปวดกระดูกปวดตามข้อพวกนี้นะคะ มันก็ทำให้วัวไม่อยากที่จะลุกนะคะ แล้วประกอบกับเขามีไข้สูงอย่างนี้นะคะ ก็วิธีการรักษาเบื้องต้นเราเลยก็คือให้ยาลดไข้นะคะ ให้ยาลดไข้ ฉีดยาลดไข้ไปนะคะ ฉีดยาลดไข้ ฉีดยาลดไข้เสร็จแล้วก็ ฉีดยาแก้อักเสบนะคะ แก้อักเสบร่วมด้วย เพราะว่า เวลาเขาปวดตามกล้ามเนื้อนะคะ ยาแก้อักเสบพวกนี้ก็จะใช้ได้นะคะ ได้ผลดีนะคะ ดังนั้นก็คือเป็นการมาบอกมาแจ้งเตือนนะคะ เราจะได้รับข่าวสารแล้วก็มีวิธีการที่จะรับมือกับโรคพวกนี้ที่จะตามมามันเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดกับคอกเราเกิดกับวัวเราช่วงไหนนะคะ ดังนั้นก็ ฝากแจ้งเตือน แล้วก็เฝ้าระวังนะคะ เป็นการเฝ้าระวังเราอย่าไปตื่นตระหนกนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้รับข้อมูลข่าวสาร ต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้ระวังตัวได้ดีขึ้นระวังตัวระวังเขาเรียกว่าระวัง ระมัดระวัง ว่าถ้ามันเกิดแบบนี้แล้ว แนวทางในการรักษาในการปฏิบัติเราจะทำยังไงนะคะ เพื่อที่ให้ทันท่วงทีเนาะเพราะว่าหน้าฝนเนี้ยมันหลากหลายนะคะ เมื่อเช้าก็ ฉีดพ่นไซพลัสเรียบร้อยนะคะ ก็การฉีดพ่นสาร พวกนี้ที่ป้องกันแมลงรบกวนนะคะ ก็ เราจะใช้สารจับเกาะด้วยเพื่อให้สารยาพวกนี้เกาะตามตัววัวได้นานที่สุดนะคะ ป้องกันพวกแมลงรบกวน ก็สังเกตว่าวัวก็จะนอนนิ่งดีนะคะ แต่ถ้าไม่ฉีดนะคะ เมื่อวานพวกเหลือบพวกอะไรเยอะมากๆนะคะ ก็เป็นการป้องกันที่หลากหลายนะคะ หลากหลายวิธีการนะคะ อย่ารอให้วัวเราโทรมจนทรุดแล้วถึงมารู้ว่าวัวเราไม่สบายแล้วมารักษานะคะ ซึ่งมันจะมีผลกระทบตามมาเรื่องของค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราเห็นเราพบเห็นเราดูวัวเราแบบ ตลอดอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดแบบนี้เราก็จะทราบว่าเอ้ยวัวตัวนี้ไม่กินหญ้าแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้รักษาเป็นเบื้องต้นพอถ้าเรารักษาเบื้องต้นเขาหายดีก็โอเคเราไม่ต้องเสียอะไรนะคะ แต่ถ้าปล่อยไว้เนิ่นนานอย่างไข้ขาแข็งหรือไข้3วันเนี่ยท่านผู้ชมก็จะทราบดีว่าหลายๆคอกเนี่ยก็ทำ เสียวัวไปเยอะนะคะ เสียวัวไปหลายตัวเหมือนกันนะคะ ดังนั้นไข้3วันไข้ขาแข็งระยะเวลา 3-4 วันก็สามารถทำให้วัว เสียชีวิตได้นะคะ ถ้าเจอเชื้อที่รุนแรง แต่ถ้าโดนวัวตัวไหนปุ๊บ ถ้าเขามีลักษณะเหมือนกับว่า ภูมิต้านทานที่แข็งแรงหน่อย เขาก็จะต่อต้านเชื้อโรคได้ดี ก็จะไม่ทรุดเร็วนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่ภูมิต้านทานเขาอ่อนแอ ก็ทำให้เขาทรุดได้เร็วนะคะ ในระยะเวลา 1-2 วันได้นะคะ เพราะว่าไข้สูงพวกนี้ มันจะทำให้วัว ทรุดเร็ว วัวไม่กินหญ้าพอไข้สูงวัวไม่กินหญ้า ซึมนอนซมพวกนี้ยิ่งแต่รวดเร็วเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็นำมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์ความรู้ให้กับหลายๆท่านที่ยังไม่เคย พบเจอนะคะ ที่ข้อก็เป็น2ตัวพร้อมกันก็ ถือว่า ก็ ยังโชคดีที่เรายังติดตามอาการของวัวเราต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็ดีขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชม เดี๋ยวจะว่า วัวเป็นไข้ขาแข็งจริงหรือเปล่าอะไรยังไงรักษายังไงนะคะ เดี๋ยวจะว่าทำไมไม่กักตัวออกนะคะ ก็ เรายังไม่เห็นชัดเจนก็คือพอเจอแล้วเราก็รักษาตรงนั้นเลยนะคะ ทีนี้พอเขาดีขึ้นเราก็ เอาเข้าฝูงเหมือนเดิม เมื่อวานก็กักตัว2ตัวนี้ไว้นะคะ แต่ว่าเจ้าตัวสีขาวนี้เขาจะ เรียกว่าเขาไม่มีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่น ก็เลย ฉีดยาประมาณช่วงเช้ามืดนะคะ พอสายๆเขาก็อาการดีขึ้นนะคะ สายๆช่วงบ่ายเขาก็เริ่มเดินเริ่มกินหญ้าก็อาการดีขึ้นเราก็ไม่ได้กัก ไว้นะคะ ก็ปล่อยไปกับฝูงนะคะ แต่ส่วนเจ้าตัวสีแดง ด้านนู้นนะคะ เจ้าตัวสีแดงตัวนี้เขามีอาการอื่นร่วมด้วยก็คือท้องเสียนะคะ ก็เลยทำให้หนักหน่อย นะคะ ก็เลย แยกเขาไว้นะคะ แยกเขาไว้ทีนี้เพิ่งปล่อยออกมาหาฝูงเมื่อเช้านะคะ เพราะว่าเขาก็เดินหากินหญ้าปกติแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะสังเกตว่าท้องแฟบนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแทบไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ก็กินแค่น้ำเกลือแร่กับ ฟางนิดหน่อยนะคะ เพิ่งมากินเมื่อเช้ากับหญ้ากับฟางก็ยังกินไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าวัวเขาอาจจะเพลียอาจจะ ร่างกายยังไม่แข็งแรง เท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าอาการดีขึ้นมาขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วใจชื้นขึ้นมานะคะ แต่เมื่อวานก็มีแอบ วิตกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ลุกเลยนะคะ ตียังไง กระตุ้นยังไงก็ไม่ลุกนะคะ จนได้ยาเข็มที่2เข็มที่3ไปก็ เริ่มดีขึ้นนะคะ ดังนั้นการ เขาเรียกว่าการวินิจฉัยการดูอาการวัวเบื้องต้นเนี่ย เราก็ต้องดูให้รู้ด้วยว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรนะคะ วัวตัวนี้ก็คือเขาไปกินยาไปกิน มะม่วงมานะคะ ไปกินเยอะนะคะ ก็ท้องเสียด้วย แต่ว่าที่เราเห็นว่าเป็นไข้ขาแข็ง เพราะว่า เขา เดินลากขานะคะ ขาไม่ยกนะคะ ขาหลังเนี่ยไม่ยกเลยนะคะ ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นไข้ขาแข็งนะคะ เป็นไข้ขาแข็งแล้วอีกอย่างนอนซมก็ อาจจะมีไข้สูงนะคะ ก็ฉีดยาแก้ไข้ไปตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแต่ว่ายังลุกไม่ได้ เนื่องจากตอนแรกเราก็แค่ว่าอาจจะเป็นไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้ไปก่อนนะคะ พอช่วงเย็นมาก็ ฉีดยา แก้อักเสบกับแก้ท้องเสียไปก็ดีขึ้นมา แล้วก็ลุกขึ้นกินหญ้าได้เอง กินน้ำได้เองนะคะ นี่ก็คือวิธีการรักษาของที่คอกนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรยังไง เราก็จะดูแลวัวเราแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านไหนที่ ไม่สามารถฉีดยาเองได้นะคะ พวกอาการท้องเสียต่างๆนะคะ ทุกวันนี้มันมียาประเภทเม็ดที่ กรอกเป็นยาน้ำก็มีนะคะ ยาน้ำกรอกแล้วก็ยาเม็ดก็มีนะคะ พวกแก้อาการท้องเสียนะคะ หรือจะเป็นยาฉีดก็มีนะคะ ส่วนยาแก้ไข้ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีในรูปแบบของเม็ดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็คือยาแก้ไข้ก็มีหลายยี่ห้อหลายขนาดหลายราคานะคะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วยนะคะ คุณภาพของยาด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าท่านไหนที่ฉีดยาเป็นแล้วก็ลองซื้อยาพวกนี้มาไว้ประจำตู้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเวลาวัวเราเจ็บไข้ได้ป่วยกลางค่ำกลางคืนนะคะ เราจะได้รักษาทันท่วงทีนะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะเผื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการดูแลวัวนะคะ รักษาวัวได้ทันท่วงทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในห่วงของ โรคระบาดโรคที่มากับฤดูกาลต่างๆนะคะ เราชาววัวก็ทุกข์ซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้นะคะ ก็มี พ่อค้าที่วิ่งวัวเหมือนกันก็บอกว่าช่วงนี้ก็หยุดซื้อเลยนะคะ เพราะว่ากลัวซื้อไปแล้ววัวเป็นโรคเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีทักเข้ามาแจ้งอยู่นะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็อัปเดตอาการของวัวที่เป็นไข้ขาแข็งให้ทุกท่านได้ชม แล้วก็ส่วนยานะคะก็มีหลากหลายนะคะ ก็ที่คอกก็จะใช้บูตาซิลกับออกซิคลีนนะคะ ที่เป็นหลักนะคะ ยาแก้ไข้ยาแก้อักเสบนะคะ ในการรักษาโรคไข้ขาแข็งนะคะ ส่วนท้องเสียก็เป็นเกลือแร่นะคะ เป็นเกลือแร่กรอกให้กินนะคะ แล้วก็เป็นยาแก้ท้องเสียด้วยนะคะ ที่เป็นยาฉีดนะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ